นี่คือต้นไม้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาณาตั้งสาขาชื่อน้องวายาค่ะ วันนี้หนูจะมาปลูกต้นดาวเรืองค่ะ
ปลูกเลยค่ะ อันดับแรกต้องขุดหลุมก่อนค่ะ ขุดหลุมขุดลึกๆหน่อย ลึกๆหน่อยค่ะ ลึกค่ะ ลึกๆหน่อยค่ะ อ่าขุดหลุมเสร็จแล้วเอาต้นดาวเรืองมาปลูกค่ะ ปลูกอะไรจับเบาๆนะ
หัวมัน
ใส่หลุมค่ะใส่หลุม เอาดินกลบค่ะเอาดินกลบ กลบค่ะกลบค่ะกลบให้แน่นๆหน่อยค่ะ อ่ากลบเสร็จแล้วทำไงต่อคะ
รถค่ะ
ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยค่ะ รดน้ำก่อนรดน้ำค่ะ
บีบเลยนะ
รดน้ำดีเลยค่ะ อ่ารดที่โคนมันค่ะที่โคนมัน
โอ้
ได้ยังคะ น้ำต้นไม้นะ เอา
รดน้ำต้นไม้ต้องเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะขอบคุณค่ะก่อน
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องใบบัวจะมาปลูกต้นไม้ค่ะมาเร็ว
ต้นไม้ค่ะ
ปลูกต้นบอนสีค่ะ ต้นเล็กนิดนึงนะคะคุณครูมาเร็ว โอ้อย่าป้อนให้หมาเลยแต่เดี๋ยวมันฮักไปเลยล่ะ ต้นเล็กนิดนึงค่ะคุณครูจ๋าวะ
คุณครู เดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวคุณครูช่วยเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ชื่อเด็กชาย
เอียยื่นหนึ่งชาย
ที่จะมาปลูกต้นมะม่วง
นี่จะหมุนต้นน้ำม่วงม่วง
เอาใจ
ต้นยางมันไม่เอา
เอา เอาที่นี่ก็กับมึงนะเอาเอาได้ เอาเอาอีกรอบนี้กัน
นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า
อืม อืม
ต้นไม้มีประโยชน์นานา
นี่เลย
ชื่อหญิงหญิงยวิทยาจ้ะ
น้องจะมาปลูกต้นไม้ค่ะ
น้องจะปลูกต้นไม้จ้ะ
ต้นผักปูเล่ค่ะ
น้องอยู่ปุยจ้ะ
ค่ะ เอาปลูกให้เพื่อนๆดูค่ะ ปลูกเลย เอาปิดให้ดี เอานะ เอา เอาดินกลบให้ดี ดินกลบให้ดี เอาให้แน่นให้แน่น เอาฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนู้นด้วย ที่มือน้องถืออยู่ เอาดินกลบให้ดี เอาดินกลบ ดินกลบให้ดีอ่ะ อ่า ได้ไหมคะ เอาปล่อยมือค่ะ ปล่อยมือ เสร็จแล้วน้องรดน้ำค่ะ เอารดน้ำ อ่า พอ จบแล้ว สวัสดีค่ะ คุณครูก่อน
ปลูกต้นไม้ค่ะ
หนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่อเด็กหญิงที่จีได้ข้างที่เล่นน้ำตังวันนี้จะมาปลูก ต้นดาวเรือง ต้นดาวเรืองค่ะ
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
มี ดอกไม้ค่ะ
มีต้นดาวเรือง
มีต้นลาย ดาวเรือง
มีกระถางและดิน
มีกระถางและดิน
แล้วก็มีน้ำสำหรับรด
แล้วแล้วก็มีน้ำสำหรับรถ
เอาขุดหลุมเลยค่ะ ลงมาค่ะ เอามาขุดหลุมเลยค่ะ เอาใส่ต้นไม้ลงไป เอาเอาดินกลบ ดินกลบเลยลูก ดินกลบเลย
มือถือ
ไม่ไม่เป็นไร
รักค่ะ
อ่ะ เอาแล้วก็ใช้ใช้น้ำรดเลยค่ะลูก อย่าไปชิดกับเสื้อเอาใช้น้ำรดเลย เอาพ่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ผม
อะไรคะ
เด็กชาย
อะไรคะ
นะ
ค่ะน้อง
โอเควันนี้น้องนาวาจะมาปลูกต้นไม้ครับ
เรามาปลูกต้นไม้ครับ
ชื่อต้นจิกครับ
ต้นครับ
เอา ถ้าปลูกในดิน
เอาปลูกเอาเขาก็สวยๆเอาอันนี้อันนี้ปิดนะ ปิดปิด
เอาแล้วดินกลบดินกลบ
ทางนี้ด้วย คุยลงไป เอาเอาน้ำ
โอเครดน้ำ
เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผีปีไม้กำลังวันไม้วันนี้มาปลูกอะไรคะ
มาปลูกต้นไผ่
ไม่กับ กับน้องมาปีปีปีไม่กับน้อง
มาปลูกตอนไหนได้คะ
ก็มาปลูกต้นไม้
มาปลูกต้นไผ่
เอาปลูกเลยค่ะปลูกในลุ่มค่ะ อ้าวเอาดินกลบด้วยกลบไปแน่นนะคะ กลบไปแน่น อ้าวกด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 ตีโคนด้วยเนาะ อ้าวแล้วก็น้ำรด เอารดเอาให้น้องรดด้วยค่ะน้องรดด้วยค่ะ อ้าวเก่งเอาลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นเสร็จแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ผมชื่อเด็กชาย นพรุตอินดำ วันนี้จะมาปลูกต้นไม้ เอาขั้นตอนแรก เตรียมดินก่อน เตรียมดินเอาน้อง จับ เออเดี๋ยวแม่ตักดินให้ ตักดินเตรียมดินก่อน เอาน้องตักตักดินก่อนตักดินใส่ อืม เอาต้นไม้ใส่ แล้วก็เอาต้นไม้ใส่ เอาต้นไม้ใส่ แล้วก็เอาดินใส่ต่อเอาดินใส่ตักดินใส่ค่ะ
ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านช่วยให้ร่มเงา
ใส่เยอะๆเลย
ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง
ใส่ค่ะ
ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเราเก็บกินอร่อยพวก
เอาเสร็จแล้วน้องรดน้ำต้นไม้ได้ค่ะรดน้ำต้นไม้เอานี้เทใส่เลย ไม่ต้องเปิดค่ะเทเลยค่ะ รดน้ำต้นไม้ เอาพอ เสร็จแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปก็เสร็จแล้วนะคะ
เรามาปลูกต้นไม้กันลูกลูกลูกจับที่ดินที่ดินด้านล่างด้านล่างด้วยด้านล่างด้านล่างด้วยเอาเลยเอาเอาเอาเลย เอาเลยกะวันนี้เรามาปลูกต้นอะไรกะ โอ้ต้นดาวเรืองใช่ไหม เอากลบกลบดินด้วยกลบดินด้วยกลบดินตรงนี้ ฮะ
นี่คือต้นไม้
โอ้ต้นดาวเรืองใช่ไหมนี่ โอเคจะได้ยังไงนะ จะเดินรุ่งเรือง โอเค
การใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล
ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงสังฆพุทธยันหนึ่งเอื้อค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อน้องชื่อแบมค่ะ
วันนี้จะปลูกอะไรคะ
วันนี้จะปลูก
สับปะรดสีค่ะ
สับปะรดสีค่ะ
อ๋อ
น่ารักจังเลย แนะนำหน่อยสิคะสับปะรดสีมีเยอะไหม
มีเยอะไหมคะ
มีเยอะค่ะ
ของใครคะ
ของย่าค่ะ
เธอนั่งให้ดีเธอนั่งให้ดีไม่เห็นสับปะรดสีเลยมีแต่เสื้อแดง อยู่ก็เป็น
ลำต้นแข็งแรงทนทา
อืม เอ๊เสร็จแล้ว เอาโบกมือด้วย โบกมือด้วย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
อร่อยพวกเรานี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน